ไปดูอีกโครงการหนึ่งที่ได้มีการส่งเสริมนั่นก็คือเรื่องของการปลูกกาแฟนะคะ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ได้มีการจัดกิจกรรม One Organic at One Nimman นะคะ เปิดโอกาสให้กับเกษตรกรผู้ผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ โดยเฉพาะกาแฟได้นำผลิตภัณฑ์มาจัดจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภคนะคะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในมุมมองด้านสุขภาพ และก็ปลอดภัยด้วยไปติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
One Organic at One Nimman หนึ่งกิจกรรมสำหรับคอกาแฟและสินค้าเกษตรอินทรีย์ ที่หน่วยพัฒนากาแฟล้านนาไทย คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้แก่เกษตรกรผู้ผลิตสินค้าอินทรีย์ โดยเฉพาะผู้ปลูกกาแฟ และสินค้าปลอดภัย ได้นำผลิตภัณฑ์มาจัดจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค อันจะเป็นการเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการตลาด สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ผลิตกาแฟอาราบิก้าในภาคเหนือ รวมทั้งผลักดันธุรกิจกาแฟแบบครบวงจร ส่งเสริมการท่องเที่ยว ในมุมมองด้านสุขภาพที่เน้นการบริโภคกาแฟ และสินค้าเกษตรปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เปิดโอกาสให้เกษตรกรในเครือข่ายนะคะที่คณะเกษตรศาสตร์ร่วมกับธกสที่ดูแลอยู่นะคะมาออกบูธนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้า ที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยนะคะซึ่งคณะเกษตรศาสตร์ก็ร่วมกับธกสดูแลเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะเนื่องจากกาแฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชอัตลักษณ์ทางภาคเหนือแล้วก็เป็นพืชที่มูลค่าสูงนะคะอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เกษตรกรได้มีพื้นที่นะคะในการที่จะมาประชาสัมพันธ์สินค้าของตัวเองให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น นอกจากที่เกษตรกรเองหรือผู้ประกอบการกาแฟเนี่ยได้ประโยชน์นะคะผู้บริโภคเองก็ได้ประโยชน์เพราะว่าถ้าเป็นสินค้าอินทรีย์หรือเกษตรปลอดภัยเนี่ยแน่นอนว่าคุณภาพชีวิตของทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิตก็จะดีขึ้นนะคะอันนี้ก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะ
ด้านนายตันภาสกรนาที ผู้บริหารโครงการวันนิมมานเปิดเผยกับทีมข่าวว่า รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรได้เข้ามาทำกิจกรรม ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างการรับรู้ให้ผู้คนได้รู้จักกับกาแฟของทางภาคเหนือแล้ว ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในถนนย่านนิมมาน ย่านการค้าและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่อีกทางหนึ่งด้วย
เรียกว่างานรวม กาแฟในภาคเหนือ ซึ่งมันมีเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการร้านกาแฟมารวมกัน จริงๆแล้ว ที่ผ่านมาเราประเทศไทยเราก็อยู่ได้ด้วย การท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ผมว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เราต้องยืนอยู่สองขาเลยว่าเราต้องบริหารความเสี่ยงเพราะฉะนั้น กาแฟของภาคเหนือ มีชื่อเสียงอยู่แล้วครับ สิ่งที่เราต้องทำเคยมาพัฒนาให้ผู้ประกอบการทั้งเกษตรกรเนี่ยพัฒนาสินค้าของตัวเองให้มันมีจุดเด่นของตัวเองนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบคนชอบกาแฟหรือคนที่มีอาชีพทำกาแฟเนี่ยมารวมกันก็ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสก็มาให้กำลังใจเกษตรกรทำกาแฟของภาคเหนือทั้ง8จังหวัดครับ
โดยภายในงานจะได้พบกับการเผยแพร่ข้อมูลวิชาการด้านการปลูกกาแฟ การผลิตกาแฟเพื่อให้ได้มาตรฐานความปลอดภัย การจำหน่ายกาแฟและชิมกาแฟคุณภาพจากเกษตรกร พร้อมเพลิดเพลินไปกับการเลือกซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้ที่สนใจสามารถไปเที่ยวชิมช็อปได้ทุกวันอาทิตย์ ณ บริเวณวันนิมมาน ถนนนิมมานเหมิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาโดยงานจะจัดไปจนถึงวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษายน 2564 นิรุชวิน อริยากุลโรจน์ NBT เชียงใหม่ รายงาน